ค่าคอร์สแพงไหมใช่ไหมครับคือผมขาดทุนเยอะกว่านั้นมาแล้วอะ ผมเชื่อว่าความรู้มันจะไปปิดต้นทุนต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วรู้เพื่อที่จะไม่ขาดทุนอีกถ้ามันไม่ปิดจุดนั้นอะผมมีโอกาสขาดทุนเยอะกว่าค่าคอร์สของอาจารย์อะ จริงๆในการลงทุนนะครับผมคิดว่าเราสามารถศึกษาเองได้แหละแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานความรู้มันกระจัดกระจายอ่านหนังสือหรือว่าดูจาก YouTube เองอะไรเงี้ยบางทีมันเป็น one way communication บางทีเราฟังแล้วสงสัยมันไม่มีคนให้ซักถามอะไรเงี้ย ที่ผม take course เรียนกับอาจารย์ประภาสเนี่ยผมว่า effective เพราะว่ามันได้คลายข้อสงสัยแล้วเรามีคนให้ถาม แล้วคนที่ให้ถามเนี่ยเขาประสบความสำเร็จอยู่ในวงการนี้อยู่แล้วคิดว่าการ take course แล้วก็หาอาจารย์ที่ถูกคนอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นการร่นระยะเวลาลงครับผม ชื่อแจ็คนะครับผมทศพรชูวุฒิเชาครับเป็น investment banker ครับเกี่ยวข้องกับการเอาบริษัทเข้าตลาดเกี่ยวกับควบรวมกิจการเรียนกับอาจารย์ประภาสรุ่นสี่สิบสี่ครับ จุดเริ่มต้นการลงทุนจริงๆก็ศึกษาด้วยตนเองครับผมดูจาก YouTube บ้างอ่านหนังสือบ้างลงทุนก็ ขาดทุน จริงๆมา found out ตอนหลังพบปัญหาว่าสมัยก่อนตอนที่เราอ่านหนังสือเราจะมองสิ่งที่บริษัทเนี่ยเคยทำมาแล้วหรือว่าผลประกอบการในอดีตอันนี้คือปัญหาเลย แต่ว่าในการลงทุนจริงๆเนี่ยมันคือการมองไปข้างหน้ามองไปในอนาคตทีนี้อนาคตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องหาข้อมูลมาเพื่อ projection ไปข้างหน้าเพื่อคาดการณ์ไปข้างหน้าแต่ว่าที่ผ่านมาก่อนที่จะมาลงเรียนก็อ่านหนังสือเองเนาะมันไม่ได้มีใครมาบอกมันไม่ได้เชิงลึกอะเหมือนกับมันเป็น one way communication เราอ่านมาปุ๊บแล้วเราก็ใช้มันไปเลยไม่ได้มองในหลายๆมิติไม่ได้มีคนมาซักถามหรือ discuss อะไรเงี้ยก็เรียบร้อย จริงๆขาดทุนไปวิธีแก้ไขก็คือผมก็พยายามหาความรู้เนี่ยนะครับก็พยายามที่จะเข้าไปจอยกับสมาคมไทย วี ไอ ไปจอยงานวิ่งของพี่มิงบุญชูครับถ้าคนที่ลงทุนน่าจะรู้จักอยู่แล้วก็เลยถามแกว่ารู้จักอาจารย์ประภาสไหมเพราะว่าผมเห็นแบบยิง ad Facebook คือพี่มิงเขาก็บอกเขาเคยเรียนเหมือนกันเขาก็ disclose มาคือก่อนหน้านั้นเขาก็ลงทุนเองถูกๆผิดๆแล้วพอเรียนมาปุ๊บผมก็ดู result จากสิ่งที่เขาเป็นอยู่เฮ้ยไป ซี วี มีทำการบ้านมีสรุปสิ่งที่เขาสรุปดูมันมีหลักมีการอะไรคือเป็นผลลัพธ์จากการผ่านคอร์สนี้มาแล้วก็เขาเป็นคนพูดเองว่าคอร์สมันดีผมก็เลยรู้สึกว่าก็ผลลัพธ์ที่เขาโชว์อยู่กับการที่ไปเรียนของเขาอะคือถ้ามันไม่ดีเขาก็ควรจะบอกว่ามันไม่ดีไม่คิดว่าเขาจะมาโกหกผมอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องการเรียนของอาจารย์ประภาสใช่ไหมครับจริงๆผมอยู่ในวงการนี้มันก็พอจะรู้อยู่แล้วแต่ว่ามุมมองมันอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวของผมมันเป็นเหมือนกับ advisor ให้กับบริษัทในเชิงของการเงินเวลาบริษัทจะระดมทุนเวลาบริษัทจะซื้อกิจการแต่ว่ามุมมองของนักลงทุนมันจะเป็นอีกมุมหนึ่งอะครับเขาจะดูในเชิงของ business ที่ลึกกว่าเพราะฉะนั้นแล้วคือต่อให้อยู่ในวงการการเงินก็ไม่ได้หมายความว่าจะลงทุนสำเร็จเพราะว่าคนที่อยู่ในวงการนี้ครับไม่ได้รวยจากหุ้นทุกคนมันเป็นความรู้คนละมุมกันคนละศาสตร์กันมันเหมือนกับความรู้มันเป็นจุดมันมีความรู้ตอนที่ทำงานในเกี่ยวกับการเงินจุดอาจจะอยู่ตรงนี้ความรู้การลงทุนอาจจะมีจุดอยู่ตรงนี้แล้วพอเรียนปุ๊บแล้วก็ประกอบกับว่าเราได้พูดคุยกับอาจารย์มีถามข้อสงสัยอะไรเงี้ยมันเชื่อมจุดกันเห็นภาพเชิงลึกมากกว่า ก็ตัวเนื้อหาของอาจารย์ประภาสคือในวันแรกๆเนี่ยสอนในเชิงว่าเฮ้ยเราจะมีแหล่งข้อมูลที่เราต้องหายังไง แล้วก็สิ่งที่การเป็นนักลงทุนจริงๆ นักลงทุน full time VI อย่างเงี้ยสิ่งที่เขาทำ day to day เขาทำอะไร คือตอนแรกหลายๆคนอาจจะมองว่าเหมือนกับเออเป็น full time ไม่ได้ทำงานประจำงานมันว่าง จริงๆ เนื้องานของ VI จริงๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีdetail ค่อนข้างเยอะ อาจารย์ก็จะสอนว่าวิธีการวิเคราะห์เนี่ยมันมีวิเคราะห์อะไรบ้าง พอสอนเสร็จปุ๊บเขาจะแบ่งกลุ่มไปให้ลองวิเคราะห์ดูวันสุดท้ายก็จะมีเหมือนกับว่าเอาข้อมูลที่เรียนมาทั้งหมดเลือกหุ้นมา แล้วก็มาวิเคราะห์แบบ full loop เลย แล้วก็มา present ให้อาจารย์ฟังอะไรประมาณนี้ครับ คือมันเรียนทั้งวันอ่ะแต่ผมไม่รู้สึกเบื่อ <laughs> แต่ส่วนที่ชอบที่สุดก็คงเป็น ตอนที่เราสามารถเหมือนกับมันมีคนถามตอบอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าไอ้เวลาเราเรียนเราเรียนจาก YouTube ก็ได้ one way communication เราอ่านหนังสือก็ได้ หรือเราจะไปฟังเพื่อนก็ได้ แต่ว่าตอนที่เราฟังมากระบวนการเรียนรู้มันคือว่ารับสารมาปุ๊บเราต้องประมวลผลคิดต่อ จังหวะตอนที่คิดต่ออ่ะมันไม่มีไม่สงสัย ถ้ามันเรียนเองอะไรเงี้ยมันไม่มีคนให้ปรึกษาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น part ที่ที่ชอบทุกส่วนนะแต่ว่า part ที่ชอบที่สุดก็คือว่าอาจารย์เปิดโอกาสให้ถามตลอดเวลาเอางี้ดีกว่าสมมติว่าคลาสมันเริ่มตั้งแต่เก้าโมงอาจารย์ก็จะมาก่อนสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยสมมติว่าจบหกโมงบางทีเป็นเลิกสองทุ่มสามทุ่มก็ถามต่ออีกเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ หลังจากเรียนกับอาจารย์มาเนี่ยสิ่งที่แตกต่างไปจากตอนที่เริ่มลงทุนเองเนี่ยเราก็ได้อยู่สองส่วนแล้วกัน ส่วนแรกก็คือว่าสิ่งที่นักลงทุน VI เขาทำกันยังไง ก็คือการ projection ไปข้างหน้า การตรวจสอบว่า key indicator ต่างๆอะไรเงี้ยในธุรกิจนี้เขาดูอะไร กับส่วนที่ สอง ก็คือได้ community คือเราก็จะรู้จักกับเพื่อนๆที่มีความอยากเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกชอบในวิถีนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็จะมีเพื่อน discuss กัน สมมติว่าอย่างเพื่อนเป็นหมอเงี้ย ก็มันจะมีเหมือนบริษัทในตลาดอย่างเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเขาจะ ทำดีลกันอะไรเงี้ย เพื่อนคนนั้นจริงๆเขาเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเอ้ยเขารู้ transaction ก่อนเขารู้ว่าเอ้ย โรงพยาบาลนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแชร์ข้อมูลครับผมแล้วเราก็ได้ฟังอีกไอเดียหนึ่งจากเขาอะไรเงี้ยครับ หลังจากเรียนจบอะอาจารย์จะให้เข้า member ประมาณ สอง เดือน อาจารย์เขาก็จะมาไลฟ์ให้ฟังมาคุยกัน แล้วก็เปิด session ให้ถามคำถามก่อน ก่อนที่จะเข้าไลฟ์ประมาณ สาม ครั้งต่อเดือนนะครับ แล้วก็ก่อนไลฟ์เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าเฮ้ยวันนี้จะวิเคราะห์หุ้นอะไรเอาหุ้นอะไรมาคุยกันอะไรเงี้ยครับมันก็ได้มุมมองว่าเอ้ยอาจารย์มองยังไง แล้วก็รวมถึงว่ามันก็ได้มุมมองของเพื่อนๆด้วย เพราะว่า คนใน member เงี้ยบางทีพอระหว่างไลฟ์อยู่เงี้ยมันก็จะมีคำถามขึ้นมา เราก็จะได้อีกมุมมองหนึ่งของนักลงทุนคนอื่นเขาคิดยังไงเขามองไงหรือเขางงตรงไหนสงสัยอะไรอะไรเงี้ยเราก็ฟังลงทุนคนเดียวบางทีเรามีคำถามอะไรเงี้ยไม่รู้จะไปถามใคร ถ้าลงทุนกับ environment ที่เป็นลักษณะเดียวกันอย่างเงี้ยมันเหมือนกับไม่เหงาอะครับมีเพื่อนๆร่วมร่วมทางไปเวลาตลาดตกก็มีคนตกเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยบางทีถ้าเดินคนเดียวต่อให้มันเป็นวิธีที่ถูกทางนะแต่ว่าถ้า external factor มันไม่ดีอย่างเงี้ยบางทีมันท้อแต่ถ้ามันมีแบบเหมือนเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ Cheer up กันให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยครับเอ่อผลลัพธ์หลังจากเรียนใช่ไหมครับก็ตอนศึกษาเองมันเหมือนความรู้มันกระจัดกระจายอะไรเงี้ย เราก็รู้ว่าไอ้ตรงนี้ เอ่อมันควรจะมองยังไงตรงนี้มันควรจะมองไงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นองค์ความรู้แบบชิ้นเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรียนเหมือนกับความรู้มันได้จัดระเบียบอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเอ่อเรารู้ว่า สมมุติว่าเราจะศึกษาหุ้นตัวหนึ่งเนี่ย มันมันต้องทำอะไรหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยครับพี่มันก็เป็นรูปเป็นร่างแต่ว่ามันผมเพิ่งเรียนจบมาสองเดือนอะไรเงี้ย แล้วช่วงนี้ตลาดมันตกพอดี <laughs> แต่ตลาดตกเยอะแต่พอร์ตผมไม่ได้ไม่ได้ลดเยอะอะไรครับ ก็อยากฝากถึงเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่ามีความสนใจการลงทุนอะไรเงี้ยมันมีทางเลือกค่อนข้างเยอะ จริงๆผมทำงานเกี่ยวกับการเงิน ก็ยังอยากจะขวนขวายหาความรู้นะครับ ก็อยากจะหาเหมือน shortcut ที่ประหยัดเวลาตัวเอง การหาคอร์สสักคอร์สหนึ่งเพื่อย่นระยะเวลา แล้วก็เหมือนกับเราก็จะได้ไอเดียจากคนที่ลงทุนจริงๆอะไรก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์ ผมคงไม่จัดว่าจะไปลงทุนอะไรเนาะแบบว่ามันมี proven มาก่อน มันมี track record มาก่อนว่าวิธีการลงทุนแบบไหนที่ในระยะยาวมันให้ผลตอบแทนที่ดี มันก็มีทรัพย์สินอยู่ไม่กี่ตัวที่มันแบบเหมือนพิสูจน์มาแล้วพิสูจน์ตัวเองมาแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีการที่มันถูกต้องด้วย ถ้าสมมติว่าเราเลือกทรัพย์สินลงทุนที่ถูก แล้วก็มีวิธีการที่ถูก เงินเล็กมันก็กลายเป็นเงินใหญ่ได้ ครับ